ครับนี่คือสภาพหน้าถ้ำเสาหินนะครับที่ ตำบลเมืองแปงนะครับอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ สภาพรกละรกร้างนะครับ ธรรมชาติ นะครับล้วนๆนะครับ นี่ครับด้านหน้าถ้ำ นี่ครับบริเวณปากถ้ำเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ ซึ่งปากถ้ำก็กว้างประมาณสักสิบเมตรได้นะครับ สิบเมตรได้นะครับตรงนี้ ครับเดี๋ยวลงไปกันข้างล่าง นะครับสภาพทางลงก็ทุลักทุเลหน่อยนะครับ นี่นะฮะ นี่เจอแล้วครับถ้ำเสาหินนะครับ นี่ครับเสาหินอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะเสาหิน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ซึ่งตรงบริเวณโถงห้องโถง ก็ติดปากถ้ำเลยนะครับ อันนี้กว้างประมาณ สามสิบเมตรได้นะครับ สามสิบเมตรขึ้นนะครับ ก็บวกลบเอา ตามความเป็นจริงนะครับ อันนี้คือเพดานถ้ำข้างบน นะครับก็สูงประมาณสัก สิบห้าเมตรนะครับสิบห้าเมตรได้นะครับ แล้วก็จะเป็น ทางโค้งลงไปข้างล่างนะครับมี ปล่องทะลุออกข้างล่างอีกอีกช่องทางหนึ่งครับนี่นะครับ ครับนี่คือ เสาหินนะครับที่บริเวณถ้ำเสาหินแห่งนี้นะครับ ที่ตำบลเมืองแปงนะครับ อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ Amazing เลยนะครับ เสาขนาดใหญ่ด้วยนะครับมีสี่เสานะครับ นี่นะครับ ครับตอนนี้ ลูกทัวร์ครับลูกทัวร์กำลังลง หน้าผาครับ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ลงกลับไปข้างล่างครับ นี่นะครับทางที่จะลงไป นะครับประมาณนี้ สามมาจากอำเภอเมือง มาถึงถิ่นเมืองปาย
ตายตายแง่ น้ำแห้งน้ำพุ่ง มิวสิก
กี่ปีได้กว่าจะได้ถึงขนาดนี้คิดว่า
มิวสิกวิดีโอ
ฮะกี่ปีอ่ะ
ฮะ
ถึงมาถึงวันนี้
กี่ล้าน
แต่ว่าเนาะ หลักพันหลักหมื่นแล้วก็
โอ้ผมว่าลักล้าน
ฮะเออ หรือว่ามันแบบว่าก่อนลงมาฮะ
ลักแสนล้าน แสนปีป่ะน่ะ
มันเกิดจากหินน้ำบนย้อยมาเจอ
เขาว่ากาตะอันอ่ะอูใจหลายสิบเลยเนี่ยที่ว่าตะเกีย
อยู่บนนั่นแต่แรกก็มีแต่ถ่ายเนี่ย
นั่นไหนอ่ะ
โย
ฮะ
เนี่ย
แก้ถ่ายแหน่งค่ะ
ครับอันนี้คือน้องณเจียงไฮ้นะครับนี่นะครับณคนเจียงไฮ้แต่ไปอยู่เมืองปายเนอร์นะครับนี่ ขึ้นไปบนยอดหินนู่นนะครับ ไฮมาไฮก็คือพอเตอร์ครับเนี่ยสูงขนาดนี้
ก็ขึ้นไปก็ได้เนาะ เราเดียวกันว่ะ
เดี๋ยวไอ้ถ่ายก่อนก็ได้
มันย้อนแสง
เฮ้ย
เอาโผล่มาละโผล่มาละโผล่มาละอ่ะ
โอ้หินนี่มันคมคมเฮ้ย
อันนี้วิดีโอ
หินมันคมเฮ้ย
ตู้มันนอนบนนี่เถอะ
โอ้ยโอ้ย ใส่เพลงบอยเอเลยบอยเอบอยเอ
เออ เอา เอา
จะโดนลงให้นะ
ไปกระโดดเดี๋ยวจะไปถ่ายอยู่นี่
จริงๆต้องถ่ายกัน slow motion
เออ ก้าวเอาก่อนเฮ็ดออกก็เร็วละอ่ะ
อ่าอะไรนี่หมู
เอาโดดเลยวิดีโอ
หนึ่งสองสาม
ยอดโอเค
โอเค